ห้า มือถือในงบ เจ็ดพัน บาทจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน เดี๋ยวพวกเราไปดูพร้อมกันเลยครับ รุ่นแรกกันเลยนะครับ กับเจ้าตัวของ Honor X เจ็ด บี ห้า จี รุ่นนี้กับ แรม แปด Storage สองห้าหก กับราคาเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับด้านของดีไซน์รุ่นนี้ครับเป็นไงฮะโอ้โหเรียกได้ว่าสวยงามใช่ไหมฮะสำหรับด้านของน้ำหนักรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะครับแล้วก็ความบางเนี่ยเพียงแค่ แปดจุดสอง มิลลิเมตรในด้านของหน้าจอครับเป็นจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี แบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความสว่างเนี่ยสูงสุดถึง แปดร้อยห้าสิบ นิตกันเลยทีเดียวครับซึ่งในส่วนของขนาดหน้าจอเนี่ยก็ให้มาที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับแบบใหญ่เบิ่มๆเลยนะแล้วก็ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นั่นเองมีหนำซ้ำนะครับรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับตัวของลำโพงคู่สเตอริโอด้วยนะครับซึ่งความดังเนี่ยสามารถดังสูงสุดได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังรองรับในส่วนของคุณภาพเสียงเนี่ยระดับแบบ High Res เลยนะครับในส่วนของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวของ Dimensity หกศูนย์สองศูนย์เจ็ด นาโนเมตรนะครับซึ่งเป็นตัวที่รองรับการใช้งาน ห้าจี นั่นเองจับคู่กับแบตเตอรี่นะครับขนาดใหญ่อยู่ที่ หกพัน แอมป์นะครับแบบเบิ่มๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวของชาร์จเร็วเนี่ยน้องเขาให้มาถึง สามสิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับในด้านของกล้องเองครับรุ่นนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันนะฮะโดยเลนส์หลักเนี่ยให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านกันเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับเลนส์ macro สอง ล้านนะฮะเลนส์ depth สอง ล้าน แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ แปด ล้าน ในด้านของ fingerprint ครับรุ่นนี้เนี่ยก็มีมาให้นะครับที่ด้านข้างตัวเครื่อง สรุปแล้วนะครับรุ่นนี้ก็เป็นไงฮะโอ้โหน่าโจนน่าโดนมากเลยใช่ไหมครับถ้าใครชอบนะครับไปตามกันได้ที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างเลยนะครับรุ่นถัดมาครับกับเจ้าตัวของ iQOO Z เก้า เอ็กซ์ ห้า จี ครับรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับแรมแปดแล้วก็ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับกับราคาเพียงแค่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับรุ่นที่เป็น รอม สองห้าหก เนี่ยก็ราคาจะอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะครับในด้านของน้ำหนักครับรุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะครับแล้วก็ความบางเนี่ย แปด มิลลิเมตรและที่สำคัญเลยนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวของกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี หกสิบสี่ เลยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าดีมากๆนะฮะฝนตกฝนหำเนี่ยก็หมดห่วงนะในด้านของสเปคหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งมาพร้อมกับความสว่างเนี่ยสูงถึง หนึ่งพัน นิตกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหตาแตกเลยนะฮะในด้านของขนาดหน้าจอครับให้มาที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยระดับ Full เอช ดี พัทนั่นเองในด้านของลำโพงครับรุ่นนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับซึ่งให้ความดังเสียงเนี่ยสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รองรับคุณภาพเสียงเนี่ยระดับ High Res นะครับและก็ทั้งเป็นแบบ High Res แบบ Wireless ด้วยในด้านของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวของมังกรทองนะฮะมังกรแดงนะฮะกับ Snapdragon หก เจน หนึ่ง สี่ นาโนเมตรนะครับซึ่งตอบโจทย์สายเกมเมอร์แน่นอนครับในด้านของความร้อนเองก็หมดห่วงเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับตัวของระบบระบายความร้อนแบบ สาม ดี ห้า ชั้นกันเลยทีเดียวนะฮะในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน แอมป์นะครับแบบเบิ่มๆเลยนะฮะแล้วก็ชาร์จเร็วแบบ สี่สิบสี่ วัตต์นะครับโอ้โห คุณนะนะครับในด้านของกล้องเองครับรุ่นนี้ก็ถึงแม้ว่าจะเน้นการ gaming แต่ว่ากล้องก็จะเต็มเหมือนกันเพราะว่าเลนส์หลักเนี่ยให้มาถึง ห้าสิบ ล้านกันเลยทีเดียวนะครับเลนส์ depth สอง ล้านนะฮะโอ้โหนะครับแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ แปด ล้านนั่นเองครับในด้านของ Fingerprint เนี่ยก็มีมาให้นะครับที่ด้านข้างตัวเครื่อง ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ไปตามกันได้ที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้เลยนะครับรุ่นถัดมาครับกับเจ้าตัวของ OPPO เอ เจ็ดสิบเก้า ห้าจี ครับรุ่นนี้ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับราคาเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นตามตากันเลยใช่ไหมครับกับด้านของดีไซน์เรียกได้ว่าสวยงามเลยใช่ไหมครับในด้านของสเปคครับรุ่นนี้น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมเท่านั้นนะครับแล้วก็ความบางเนี่ยอยู่ที่ แปด มิลลิเมตรในด้านของกันน้ำครับรุ่นนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับเป็นตัวของ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นั่นเองนะฝนสาดฝนฮัมเนี่ยก็หมดห่วงนะครับในด้านของด้านหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี แบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งมาพร้อมกับความสว่างเนี่ยสูงถึงระดับ หกร้อยแปดสิบ นิตกันเลยทีเดียวในด้านของขนาดหน้าจอเนี่ยก็ให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับบนความละเอียดแบบ Full เอช ดี พันนั่นเอง มีหนำซ้ำนะครับรุ่นนี้ยังจับคู่กับตัวของลำโพงคู่สเตอริโอด้วยนะครับเสียงแบบ surround เลยนะฮะและที่สำคัญรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวของโหมด Ultra Volume ด้วยนะครับสามารถดันความดังเนี่ยได้สูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ในด้านของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวของ Dimensity หกศูนย์สองศูนย์เจ็ด นาโนเมตรนะครับซึ่งเป็นตัวที่รองรับการใช้งาน ห้าจี เนาะในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน แอมป์เลยนะฮะแล้วก็ชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์นั่นเองครับในด้านของกล้องถ่ายภาพครับเรียกได้ว่าบึ้มบัมซัมเบ้นะโหมดเนี่ยจัดเต็มมากโหมดเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ Oppo ในด้านของสเปคเองเนี่ยให้เลนส์หลักมาที่ ห้าสิบ ล้านนะครับเลนส์ depth สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าก็ให้มาที่ แปด ล้านนั่นเองครับโดยรวมแล้วนะครับรุ่นนี้ก็จุดเด่นจะเป็นเรื่องของการมีกันน้ำนะครับการเรื่องของ Oppo นะดีทรงดีไซน์จอลำโพงคู่ใครสนใจรุ่นนี้ไปตำกันได้นะสาวก Oppo หรือว่าใครไม่ใช่สาวกก็ไปจัดกันได้นะครับดีไซน์สวยมากเลยนะฮะรุ่นถัดมาครับกับเจ้าตัวของ Poco เอ็ม หก Pro สำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแรมแปดและก็ Storage แบบจุๆในราคาเพียงแค่ หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับคลิปนี้เนี่ยรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวนะครับที่ไม่รองรับการใช้งาน ห้าจี เนาะแต่ว่าก็จะแลกมากับด้านของสเปคอื่นๆที่จัดเต็มมากๆนะครับกับราคาที่ย่อมเยาด้วยนะฮะในด้านของน้ำหนักครับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมนะครับเบามากเลยนะฮะแล้วก็ความบางเนี่ยแปดมิลลิเมตรมาพร้อมกับตัวของกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยแบบ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับฝนสาดฝนฮัมเนี่ยก็ปลอดภัยนะฮะในด้านของหน้าจอครับเรียกได้ว่าเป็นจอเทพตัวพ่อตัวมัมเลยนะครับซึ่งจอเขาเนี่ยเป็นจอแบบ AMOLED นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับความสว่างเนี่ยสูงสุดถึง หนึ่ง พันสามร้อย นิตกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ขอบจอเนี่ยบางเอามากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เรียกได้ว่าจอเทพจอปังมากๆนะฮะมาพร้อมกับขนาดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับบนความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus เนาะแล้วก็ครอบทับด้วย Corning Gorilla Glass ห้า นะครับแข็งแบบโป๊กๆเลย และจอรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวของ Fingerprint เนี่ยใต้หน้าจอด้วยนะครับและก็รุ่นนี้นะครับยังจับคู่กับตัวของลำโพงคู่นะครับระบบเสียงเนี่ย Dolby Atmos เลยนะครับซึ่งแบบว่าโหเนี่ยสุดมากนะทั้งด้าน Entertainment เนี่ยเขาสุดจริงๆนะรุ่นนี้ ในด้านของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวของ Helio จี เก้าสิบเก้า Ultra นะครับคุณผู้ชม ในด้านของแบตเตอรี่ครับก็ให้มาสูงสุดเลยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแบบใหญ่เบิ่มๆแล้วก็ชาร์จเร็วแบบไวๆเลย หกสิบเจ็ด วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ ในด้านของกล้องเองครับรุ่นนี้เลนส์หลักเนี่ยให้มาถึง หกสิบสี่ ล้านนะครับมาพร้อมกับเลนส์ ultra wide ด้วยนะครับ แปด ล้านเลนส์มุมกว้างเนาะแล้วก็เลนส์ macro เนี่ยสองล้านครับส่วนกล้องหน้าก็ให้มาที่ สิบหก ล้านครับโดยรวมแล้วนะครับรุ่นนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้ความคุ้มค่าแบบโคตรๆเลยนะครับทั้งด้านหน้าจอที่โคตรสุดโคตรสวยลำโพงก็ดีก็เด็ดนะครับสเปคอื่นๆก็ถือว่าสุดยอดจริงกับราคาย่อมเยามากๆนะฮะได้รอมสองห้าหกด้วยนะ หกพันหกร้อย น่ะเออสนใจไปตามก็ได้ที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้เลยนะครับ รุ่นถัดมาครับกับเจ้าตัวของ realme สิบสอง ห้าจี ครับรุ่นนี้ แรมแปด Storage สองห้าหก กับราคาเพียงแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะก็ราคาอาจจะสูงขึ้นไปกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าก็เป็นทางเลือกให้นะในด้านของน้ำหนักครับรุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัมนะครับแล้วก็ความบางเนี่ยเพียวมากเลยบางสุดๆนะฮะ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับและที่สำคัญเลยเลยฮะรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวของกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับฝนสาดฝนหำเนี่ยก็ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็มาพร้อมกับตัวของ Fingerprint เนี่ยที่ด้านข้างตัวเครื่องนั่นเองครับนะฮะดีไซน์เขาเนี่ยมีความเป็นแบบนาฬิกาสวยหรูเลยนะครับทันสมัยมากๆ ในด้านของสเปคหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับความสว่างเนี่ยสูงถึง เก้าร้อยห้าสิบ นิตกันเลยทีเดียวนะครับในด้านของขนาดหน้าจอเนี่ยก็ให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วครับบนความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus นั่นเองในด้านของลำโพงครับรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นลำโพงคู่ระบบเสียงสเตอริโอเหมือนกันนะครับนะดีมากๆ แล้วก็รองรับตัวคุณภาพเสียงระดับ High Res เลยนะครับในด้านของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวของ Dimensity หกพันหนึ่งร้อย Plus นะครับหก นาโนเมตรนะฮะจับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะฮะอยู่ที่ ห้าพัน แอมป์นะครับแบบจุๆเลยนะฮะแล้วก็ชาร์จเร็วแบบ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองครับในด้านของกล้องครับเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับนะฮะเลนส์หลักเนี่ยเป็นเลนส์หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับซึ่งเจ้าตัวเลนส์หนึ่งร้อยแปด ล้านของเขาเนี่ยสามารถ zoom in sensor ได้ถึง สาม เท่าแบบยังคงความละเอียดได้ที่ดีอยู่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ depth อีก สอง ล้านนะครับส่วนกล้องหน้าให้มาที่ แปด ล้านนั่นเองครับโดยรวมแล้วนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้ความการใช้งานทั่วๆไปนะครับเน้นด้านกล้องด้วยมีกันนงกันน้ำด้วยนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆและที่สำคัญเลยก็คือว่าดีไซน์เขาคือจึ้งที่สุดนะครับใครสนใจรุ่นนี้นะครับไปตามกันได้ที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้เลยนะครับและนี่ก็คือ ห้า รุ่นทั้งหมดที่น่าสนใจในเรทราคา เจ็ดพัน บาทนะครับสนใจรุ่นไหนไปตามกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ติครับสวัสดีครับ